ครับนี่ก็สามตัวแน่ๆนะครับ
อ่า เข้ามา
นะครับ ทางคุณป้าจำลองสหายลุงพลเพิ่นบอกว่างวดนี้
จุด ดิฉันนางเด็กหญิงจำลองแดนกาใส
จ้าครับผม
จุดธูปสามโตเน้นๆ
ครับผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
อ่า หวยอ่าหวยออก
หวยอุ
ออกป้าจำลอง
หวย มันมีอ่าอ่าอายุยายด้วย
อ่า
ห้าสิบหก
ครับ
อ่าอืม
ห้าสิบหกเหมือนลุงพลได้เลขห้าหกเก้าแบบนี้ล่ะ
ครับผม
อืม
เหมือนของลุงพลนะ
ครับ
แต่แต่ไม่รู้ว่ายายฟังผิดหรือเปล่า
อืม อืม
แต่ทีนี้นะยายก็มาจุดวันนี้ก็เก้าเอ้ยห้าเก้าสองค่ะ
มาจุด ได้ ใช่
สามโตเน้นเน้น
กราบขอบพระคุณนะครับผม ที่เพื่อนจะนำโชค
จ้า
อืม
นำลาภให้ทางพี่น้องเนาะ
ค่ะ จ้า
นะครับผมก็เอาแล้วแต่บุญพาวาสนาพี่น้องในบัดนี้
เนาะ
ใช่แล้วแต่อันบุญพาวาสนาดวงใครก็ดวงมันนะคะ
พี่น้องเอ้ย
จ้าใช่ค่ะ
อืม
วาสนาใครก็วาสนามันนะคะ
ค่ะเป็นเลขที่สวยมากนะคะ
ดิฉันไม่อาจไปกีดกั้นวาสนาของใครของมัน แต่วาสนาของดิฉันก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
จ้า
ครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณยูทูบเบอร์แล้วก็ขอบคุณลุงพลแล้วก็ขอขอบคุณทนายสมเกียรติมากๆที่แนะนำยายค่ะ
จ้า
จะไม่ลืมเลยพระคุณอันใหญ่หลวงของคุณทนายสมเกียรติอ่าศาลนี้จะไปจะไปส่งสารให้ทนายสมเกียรติขอให้ทนายสมเกียรติมีความสุขความเจริญให้เป็นใหญ่เป็นโต
จ้านี่คือคำ
อนาคตต่อไปนะคะคุณทนายสุดที่รักของยายค่ะ
จ้า อ่า อ่าคำอวยพรของป้าลองนะคะ
อืม อืม ค่ะ
นี่ค่ะ
ทำไมถึงยาย
ไม่ใช่
อวยพรให้ป้าลอง
ถึงใช้คำว่าชุดที่รักชุด
เป็นแล้วบ่
อ่า
ที่รักนี่นี่คือไม่ว่าชุดที่รักแบบส่วนตัวนะ
ครับผม
อ่า
ชุดที่รักคือหมายความว่าเรารักเขาเออรักด้วยที่จิตใจดีงามของเขาเขาชอบช่วยเหลือคน
ใช่
ยายก็มียายก็มีสิทธิ์ที่จะรักน้ำใจของเขาใช่ไหม
ใช่
ยายไม่ได้รักแบบชู้สาวเด้
ใช่
อก็รักเหมือนลูกเนาะรักเหมือนที่ที่รัก
ใช่ใช่ รักเหมือน
เออ
คนทั่วไปค่ะ
อ่า
ครับผมแม่แล้วครับ
ครับอันนี้ก็รักเหมือน
นะคะ
ก็เป็นความ
พี่เหมือนน้องเนาะ
ขอให้เอฟ
รักเนาะความ
ซีนะ
อืม
จริงใจที่เรามีให้กันและ
เข้าใจยายนะ
ค่
กัน
เดี๋ยวบางคนก็บอก
ะ
ครับ
บังอาจไปรักทนายโอ้ยบ่ได้
ค่ะ
<chuckles>
เด้อเจ้าจะมากินมาม่าไหน
ค่ะ ใช่รัก
เออ
อืม
น้ำใจ
รักน้ำใจดีงามของเขา
ค่ะ
แล้วยายก็ขอใช้คำว่ารักและเคารพนับถือ
ใช่
แค่นี้เขาพูดสิ่งไหนมายายก็ต้องเชื่อฟังเขา
จ้า
สิ่งไหนไม่เป็นพ่อยายไม่เป็นหนังสือ
จ้า
เขาก็ให้ยายอ่านโอ้ยยายอ่านบ่ได้เนาะมื้อนี้อ๋อก็ค่อยบ่ได้เป็นหนังสือค่ะท่านทนายเจ้าค่ะ
อืม
จ้า
พออ่านออกเขียนได้อ่านก็งูงูปลาปลา
จ้า
เออพ่อค่อยบ่ได้เป็นหนังสือ
จ้า
แต่ค่อยก็เฮ็ดยูทูบเบอร์ไปก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นมั่งไม่เป็นมั่งอันนี้เรื่องจริงค่ะย่าหนิง
เหมือนกัน เหมือนกันค่ะเหมือนกันจ้าใช่
เหมือนกันแต่ทำไงได้ บุพเพอารวาสหรือบุพเพสันนิวาสก็ไม่รู้ เราก็เลยมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ยูทูบบ้าก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันไม่เป็น เนาะ
จ้าจ้
อะไรเนาะนี่
เราก็ยอมรับว่าเราไม่เป็นหนังสือเนาะ
า
ครับผม
จ้า
เออเรา
ความสามารถป้าได้แค่นี้สุดยอด
อืม
ความสามารถของเด็กหญิงจำลองก็ได้แค่นี้ค่
แล้ว
อ๋อ
ถือว่าสุดยอดแล้ว
ะ
อ่า
ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ
ครับนี่ก็มีความสามารถแล้วนะครับอ๋อครับครับนี่ก็
เอาขอกราบขอบคุณนะครับผมคุณย่า
จ้า ขอให้ป้า
อ่า
ค่ะ
จำลองโชคดีนะคะค่ะ
จำลอง คุณยายจำลองนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็มีการรำกันแล้วเนาะ อ๋อ
ก่อนสิไปนะใดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแล้วก็มีการรำอยู่เนาะ
ครับ
ชวนอะไรสัญญาณ
สำหรับท่านพี่น้องนะครับที่
อ่า
แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อคาถาบูชานะครับ แม่นางตะเคียนโสระพีนะครับผม แล้วก็ที่ทาง คุณป้าจำลองสหายลุงพลเพิ่นได้จุดธูปเมื่อกี้นะครับผมก็คือ
อืม
อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่ก็ไทยบ้านนอกนะครับอันนี้ก็กำลังพา เอฟ ซี ดู เอ่อรางวัลอยู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออย่าเข้าเลย
ขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณครับอืม ครับเดี๋ยวระหว่างก็พา เอฟ ซี ไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูจะๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูจะๆเลย ระหว่างพา เอฟ ซี ไปดูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างให้ดูนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับนี่ก็ดูให้ดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็ ของยายจำลองนะครับที่จุดธูปนะครับจุดธูป ครับนี่ก็ยายจำลองก็ เสี่ยงให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับนี่ก็เท่านี้นะครับ อืม ครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เอ่อให้ลุงวางด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ